เพจดังเมาส์แซบสูดปากเลยทีเดียวค่ะสำหรับคู่รักนักร้องเสียงดีนะคะ ก็ต้องบอกเลยว่าคู่นี้เขาไม่หวานกันเหมือนเดิมแล้วค่ะ ด้านวงในเองนะคะ ก็ออกมาลือหึงเลยค่ะว่าคู่นี้เขาเลิกกันมาตั้งนานแล้ว ด้านชาวเน็ตเองนะคะ ก็ปล่อยอักษรย่อรัวๆกันเลยค่ะงานนี้ เรียกว่ามีประเด็นออกมาให้ตามเผือกไม่พักกันเลยนะคะสำหรับวงการบันเทิงบ้านเราค่ะ จากกรณีเมื่อวันที่ สิบหก พฤษภาที่ผ่านมาเนี่ย ทางด้านเพจดังนะคะ เจ๊มอย ร้อยแปด เนี่ย เปิดประเด็นถึงคู่รักเสียงดีค่ะ ระบุว่าเลิกกันอีกคู่แล้วหรอ คู่รักเสียงดี ช่วงนี้เขาไม่หวีดกันเลยเนาะ ต่อมาค่ะ ทางด้านเพจข่าวบันเทิงช่องแปดเนี่ย ก็ได้ออกมาเผยเบาะแสเพิ่มเติมค่ะว่า ไปสืบมาว่าคู่รักคู่นี้เนี่ยเป็นคู่ที่หวานกันมาก แต่พักหลังๆเนี่ยไม่ค่อยกดไลค์ ไม่ลงรูปคู่เหมือนเมื่อก่อน วงในเนี่ยเมาส์กันว่าทั้งคู่นะคะ ไม่ไปมาหาสู่กันพักใหญ่แล้วค่ะ จนตอนนี้เนี่ยเลิกกันมาหลายเดือนแล้ว โดยในโพสต์นี้นะคะก็ระบุไว้ว่าการเมืองก็ต้องส่องเรื่องดาราก็ต้องเผือก เมื่อเพจมอยร้อยแปดเนี่ยเปิดประเด็นคู่รักดาราส่อแววเลิกลากันอีกคู่แล้ว เจ๊มอยเมาว่าเลิกกันอีกคู่แล้วหรอ คู่รักเสียงดีช่วงนี้เขาไม่หวีดกันเลยเนาะ ทำเอาชาวเน็ตเนี่ยหย่อนคำใบ้รัวๆเลยนะคะ อาทินึกถึงสองคู่ กสกับดอหรือเปล่า หรือจะเป็นมปอแน่นอน ดูมาหลายอาทิตย์ละ เดาว่าปกับอ เพราะตามคู่นี้ตลอดชอบ ทีมข่าวบันเทิงช่องแปดเนี่ยไปสืบมาว่าคู่รักคู่นี้นะคะ เป็นคู่ที่หวานกันมากค่ะ แต่พักหลังๆเนี่ยไม่ค่อยกดไลค์ไม่ลงรูปคู่เหมือนเมื่อก่อนค่ะ งานนี้เนี่ยจะเรื่องจริงหรือยังไงนะคะ ก็ต้องรอให้ทั้งคู่เนี่ยออกมาพูดเองดีกว่าค่ะ โดยหลังจากที่ประเด็นคู่รักเสียงดีถูกแชร์ออกไปเนี่ย ก็มีชาวเน็ตนะคะ เข้ามาคอมเมนต์เดาอักษรย่อกันมากมายเลยค่ะ ซึ่งงานนี้เนี่ยคู่รักเสียงดีจะเป็นใครนะคะ หรือจะเป็นเรื่องจริงหรือไม่เนี่ย ก็คงต้องรอติดตามกันต่อไปค่ะ